สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Ranger เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับมีโอกาสจะมารีวิวตัว Ranger ใหม่ 8 ดาวนะที่เพิ่งอัปเดตมาในเดือนตุลาคม นะนั่นก็คือตัวนี้นะครับ Super Skater JUNKO นะเป็นตัว 8 ดาวที่แบบ ค่อนข้างที่จะโหดมากๆครับสำหรับ stat ในเดือนนี้นะรู้สึกว่ามันจะแบบก้าวกระโดดกับ Ranger ที่ผ่านๆมาหลายเท่าตัวมากๆนะครับไม่ใช่แค่เท่า 2 เท่านะแต่มันมากถึงประมาณ เกือบ 4-5 เท่าเลยก็ว่าได้นะครับ มาดู stat ของเจ้าตัวจุนโกะกันก่อนนะครับ ใช้แร่อยู่ที่ประมาณ 7,170 นะ เป็นสายโจมตีนะครับ แล้วก็ Attack อยู่ที่ประมาณ 1,230,000 นะ HP อยู่ที่ 11,100,000 กว่าๆนะครับ ความเร็วในการโจมตีปกตินะครับ ความเร็วในการเคลื่อนไหวเร็วมาก stat ที่ผมพูดมาข้างต้นนี้เป็นอะไรที่แบบโหดมากๆนะครับ เพราะเนื่องจากโจมตี 1 ล้านเนี่ยในเลเวล 120 เนี่ย โอ้โห ไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ Ranger 8 ดาวที่ผ่านๆมานะ ก่อนหน้าเดือนตุลาคมนะที่ยังไม่มี Ranger ตัวนี้ออกมานะครับ ที่แบบโจมตีแรงสุดๆก็คือเป็นตัวเลเน่นะครับ เลเน่ 8 ดาวเนี่ยโจมตีจะอยู่ที่เวล 120 นะจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆ 300,000 นะครับ ไอตัวเนี้ยถือว่าโจมตีแรงที่สุดแล้วนะครับ เพราะเนื่องจากแบบ skill มันก็ไม่ได้โหดอะไรนะ มันก็เลยแบบต้องปรับให้มันโจมตีแรงๆนะ ไม่งั้นก็จะไม่มีประโยชน์นะ มันก็เลยปรับขึ้นมาเป็น 300,000 นี่อันนี้ถือว่าสูงสุดแล้วที่ผ่านมานะ สำหรับ 8 ดาวด้วยกันนะครับไอ้มงนี้รู้สึกว่าจะสู้ไม่ได้นะประมาณแค่เนี่ย 160,000 เอง ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะของเดือนที่ผ่านมาคือเดือนกันยานะครับที่เป็น limited นะก็คือเนี่ยโจมตีแค่ 220,000 เองนะครับแล้วมาดูมูลนะครับมูลก็เหมือนกันนะแค่ 200,000 นะครับแต่มาในเดือนตุลาเนี่ยโอ้โหโจมตีนี่เพิ่มขึ้นมาอีก 5 เท่ากว่าๆจะ 6 เท่าเลยด้วยซ้ำนะครับพลังโจมตีนะในส่วนพลังโจมตีกับไอ้พวกพลังชีวิตนี่ก็เหมือนกันนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยผมว่าอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะสำหรับ Line Ranger ก็ว่าได้นะ อันนี้ผมแค่เดาเล่นๆดูนะครับผมว่าไอ้ตัวเก่าๆเนี่ยผมว่ามันน่าจะ boost stat ขึ้นมาอีกนะครับผมคิดเล่นๆดูนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับหรือไม่แน่นะครับหรืออาจจะเป็นแบบว่าอีกไม่นานนี้นะครับซีซั่น3กำลังจะมาครับแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยตัวในเดือนช่วงตุลาคมเนี่ยมันปรับมาเผื่ออนาคตครับก็เป็นไปได้นะอันนี้คือแบบคิดในแบบหลายๆรูปแบบนะที่จะพอเป็นไปได้นะครับแต่ผมว่าที่จะพอเป็นไปได้มากที่สุดน่าจะเป็นอันแรกนะครับก็คือแบบปรับไอ้8ดาวเก่าๆ boost stat ขึ้นมานะ เพราะผมว่าคงไม่มีทางหรอกครับที่แบบเกม Line Rangers ที่จะปล่อยให้ตัวแบบใหม่ๆมันแบบโหดอยู่เป็นฝ่ายเดียวไม่มีทางนะครับแต่ตอนนี้ถือว่ามันโกงมากๆเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะด้วยพลังที่แบบ มันเหนือกว่าตัวอื่นๆถึงหลายเท่าตัวนะครับ อ่ะมาดู skill กันก่อนนะครับ skill ของตัวนี้นะ เหมือนกับตัวแซนดีเลยนะครับ skill ตัวนี้เป็น skill ของ Mechanic Flash นะครับ หรือว่าเป็นไฟเครื่องจักรไฟรถยนต์อะไรก็นะก็คือแบบถ้าโดน skill ตัวนี้ไปนะศัตรูตัวไหนที่อยู่ใน map อ่ะจะโดนทุกๆตัวนะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบโหดมากๆนะครับแต่มันจะต่างกับแซนดีตรงที่แซนดีนะมันจะคูณ Attack แค่ 100% นะครับหรือก็คือเวลาติด skill อ่ะมันจะตีแค่ปกตินะครับก็คือแบบไม่ได้คูณ Attack อะไรนะแต่ตัวเนี้ยมันคูณ Attack ถึง 10 เท่านะครับ Splash Damage แล้วก็ Cover a broad area นะครับก็คือจะโจมตีครอบคลุมทั้งแผนที่นะ นั่นเองเรื่อง stat ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวผมจะมาวัด HP ให้ดูนะตอนนี้ดูนะครับเวล120นะ HP อยู่ที่ประมาณ 11 ล้านกว่าๆนะครับมาเทียบกับมงกันนะมงเวล120 เหมือนกันนะครับเป็นสายพลังชีวิตนะแค่ 6 ล้านเองนะครับโอ้โหต่างกันเกือบ 2 เท่าตัวเลยนะเนี่ยคือจุนโกะเวล120 ตอนนี้นะครับ เกือบจะเท่ามงอ่ะ Super Master นะ8ดาวนะถ้ากลับไปตัวนี้นะเป็นสายโจมตีโหดยิ่งกว่าแบบพวกสายพลังชีวิตอีกด้วยนะเดี๋ยวตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะมาลอง skill ให้ดูกันก่อนนะครับเพราะผมยังไม่เคยรีวิวตัวแซนดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ไปเลยนะ ไปได้ด่านใกล้อีก บ้าเอ้ย เอาให้จบไปพอแบบไปเล่น PVP หรือว่าไปตีเพื่อนนะครับมันก็จะ สุ่มด่านนะครับว่าจะได้ด่านใกล้หรือด่านไกลคือผมจะบอกว่านะครับไอตัวเนี่ยจุนโกะตัวนี้นะครับถ้าได้เจอกันในด่านประชิดหรือว่าด่านที่ป้อมติดกันนะครับมันจะไม่มีประโยชน์เลยก็ว่าได้นะครับคือตัวจุนโกะตัวนี้นะครับมันจะดีที่สุดนะครับก็คือ ด่านไกลนะครับ แล้วก็ดีที่สุดสำหรับเราเล่นเกมยื้อด้วยนะครับ คือเราไม่เล่นเกมอัดป้อมนะฮะ มันจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับทั้ง PVP ทั้งอะไรด้วยนะต้องเก็บเลเวลด้วยนะครับ นะครับเจอได้แล้วนะครับด่านไกลนะ เรียกเพื่อนมามีเรทลอสบาวซะด้วยเนี่ย นะเดี๋ยวรอให้พวกนี้มันเดินมาก่อนนะครับ เพราะมันเดินช้านะ <laughs> คือมีตั้งแต่มีเดือนนี้มานะครับ Ranger 8ดาวตอนโอ้โห Ranger 8ดาวตอนนี้นะครับแทบไม่ต้องกลัวเลยทลอสบาวเลยก็ว่าได้นะครับเพราะพลังโจมตีนี่มันเยอะ มากกว่าพลังทำลายของ skill ของเรทลอสบาวนะ คือโดนเรทลอสบาวยิงครั้งเดียวแล้วไม่ตายแน่ๆนะครับตอนนี้นะ เอาละครับ แบบโอ้ยบ้าเอ้ย ใช้โล่ใช้ item นั่นนะฮะ ผมน่ารำคาญมากๆเลยนะตอนแบบพวก bot มันใช้ item นะ นะครับ ใช้ป่ะติดป่ะ skill ไม่ติดนะครับ โอ้โหโดนหยุดอีกแล้ว ยิงไม่ได้กลัวอะไรฮะ เอาละครับ skill ติดนะครับเอา โอ้โห นี่ครับ <laughs> bot นี่มันเอาครับเรียบร้อยนะครับ หมดทั้งฉากจริงๆนะครับแบบนี้เป็นแบบยาวนะ ยาวถือว่ายาวค่อนข้างมากเลยนะครับ ทั้งฉากจริงๆนะครับไม่สังเกตนะครับสุดท้ายตายหมดนะ skill นี่ผมว่าก็โกงนะครับ แต่ไอตัวจุนโกะตัวนี้นะครับโอกาสในการติด skill น้อยกว่าแซนดีมากๆนะครับเพราะโอกาสในการติด skill ของแซนดีอ่ะมันจะติดบ่อยมากๆนะหรือว่าจะติดเกือบทุกครั้งเลยที่มันโจมตีนะครับ แต่ตัวจุนโกะเนี่ยมันจะติดอยู่ประมาณ1ใน3ครั้งนะครับของการตีมันจะถึงจะติด skill สักครั้งหรือว่าโอกาสในการติด skill ของจุนโกะมาประมาณที่ 30% นะก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นกับคนเทพๆดูนะไหนๆก็มาแล้วนะครับผมหาไอตัวมง Super Master ของเพื่อนไม่เจอนะครับเพราะมันส่วนมากเพื่อนผมก็ยังไม่ค่อยเทพมากนะครับก็เลยเขาไม่ได้อัพมง Super Master ด้วยนะครับก็มีแต่มงแค่นี้นะครับดาวนะแต่ไม่เป็นไรครับผมมีตัวนี้ครับตัวนี้นะครับพลังชีวิตจะสูงที่สุดของเกมนะก็คือจะแค่นี้ก็สูงกว่าไอตัวมง Super Master แล้วนะครับ16 ล้านนี่แบบโคตรสูงเลยนะครับถึกมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะตัวเขาก็โหดเอาเรื่องอยู่นะครับจัดเต็มมาเนี่ยโอ้โหสาย buff บานเลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะโอ้โห บานอีกเหมือนกันครับมีสาย buff เลือดอีกโอ้โหเยอะจริงๆครับ นี่ครับ skill ติดนะครับอ้าวเรียบร้อยครับเกลี้ยงหมด โอ้โห ใช้เทมแล้วนะ ผมจะลองดูนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเจมเขาออกมาแล้วนะครับ เจมสายตีรัวๆเนี่ย จุนโกะติด skill นะครับเรียบร้อยเอ้า มันโดน buff ของพวกไอ้นี่ด้วยครับ มันก็เลยไม่ตายนะ โดน buff ของไอ้ตัวอะไรอ่ะ ชื่อชาวนะครับชาว8 ดาวนะลืมชื่อมันอีก โอ้โห item รัวๆเลยนะ bot นะ ผมฟรีไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูครับ skill ติดนะครับเรียบร้อยครับเกลี้ยงหมดนะครับเจมก็ไม่เหลือนะรู้สึกว่าไม่เจมรู้สึกว่าจะโดน damage ไปเยอะอยู่นะครับ มันก็เลยเลือดหายไปนะ ใหม่ครับอีกครั้งหนึ่งนะ skill ติดยัง ไม่ติดนะครับ มองไม่ค่อยชัดนะครับน่าจะไม่ติดนะ ติดนะครับติดแล้วเรียบร้อยนะครับเกลี้ยงหมด อันนี้ผมดูแค่จุนโกะอย่างเดียวนะแต่ผมลองใช้หมดนะครับ พอถ้าเรียกกับจุนโกะมาอย่างเดียวนะทีมผมแพ้แน่ๆนะครับเพราะฝั่งนู้นเขาจัดเต็มนะ อ่ะ ดูครับ skill ติดนะครับอ้าว เหมือนกับ skill มันเบ้าครับคือแบบ Ranger ที่มันเล็งอยู่มันตายไปก่อนนะครับก็เลยแบบทำให้นี่นะครับ ไม่ติด skill นะแต่ถ้าติดก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาสู้คนเทพดูนะครับ Super Master ทั้งทีมนะ มีจุนโกะ Super Master อีกนะครับเนี่ย Master หมดนะครับ Super Master ทั้งทีมรออีกครั้งหนึ่ง น่าจะแพ้นะครับแต่ก็ลองมาสู้ดูนะ จุนโกะมาออกมา โดนไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว จุนโกะนี้รู้สึกว่า cooldown จะประมาณ 14 วินาทีนะครับรู้สึกนะ แต่ถ้าหักสมบัติไปแล้วก็จะเหลือประมาณ 12 หรือว่า 11 วินาทีนะครับ ผมฟีดไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดู skill ของจุนโกะกันนะ ถ้า skill ของคุณจุนโกะติดนะครับ มันจะติดสุด map เลยนะ ไม่ติดไว้ โอ้โห ไม่ติดนะครับ แย่มากนะครับ คือเมื่อกี้รู้สึกว่าก่อนที่มันจะหาย freeze นะครับศัตรูมันจะยิงแซลลี่มานะครับทำให้ชะงักหมดเลยนะครับ บอทมันฉลาดอย่างนี้นะฮะ โอเคครับพอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบในด่านปกติบ้างนะ แต่ผม confirm นะครับว่าตัวเนี้ยแค่เวลประมาณ100นะครับ สามารถฆ่าตัวมง Super Master 8 ดาวได้นะ ในทีเดียวนะครับ เพราะผมเรียกจุนโกะนะครับ เวลประมาณ100นะครับ สามารถฆ่ามง Super Master ที่วิ่งมาตัวเดียวได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ แต่โอกาสในการติด skill มันค่อนข้างที่จะน้อยครับ แล้วก็ค่อนข้างฟลุกครับที่จังหวะมงมันวิ่งมาแล้วจุนโกะมันใช้ skill ติดช่วงนั้นพอดีนะก็เลยทำให้ตายไปนะ ผมยืนยันนะว่า Super Master มงตายแน่ๆนะครับ แค่จุนโกะยังไม่ถึงเวล120เองด้วยตอนนั้นนะครับ แล้วเวลาไปตีเพื่อนนะครับก็ไม่เกี่ยวนะว่ามันจะมีอีเวนต์คูณ attack 2เท่าไม่เกี่ยวนะ เพราะเวลาเราไปตีเพื่อนมันจะไม่นับนะครับ อีเวนต์นั้นมันสำหรับเอาไปเล่นในด่านปกติครับ หรือว่าไปเคลียร์ stage นะ ไปลองด่านคาสิโนก่อนก็ได้ครับ164ไปตีเพื่อนมานานแล้วนะ ไม่ได้รีวิวจริงจังทีนะครับ เดี๋ยวมาดูพลังโจมตีนะครับ เรียบร้อยนะโอ้โหเลือดบอสนี่หายไปเยอะเลยนะครับ แต่ในแบบธรรมดาตรงนี้นะครับ จุนโกะมันจะโจมตี2เท่านะ เรียบร้อยแล้วบอสตายครับ กลายเป็น easy ไปเลยนะครับ โอ้ง่ายดายไปเลยนะครับจุนโกะฆ่าบอสประมาณใช้ skill ประมาณรู้สึกประมาณ 4-5 ทีนะครับแล้วก็ตายเลยเดี๋ยวผมจะไปลองในด่านไอ้ Secret Arsenal ดูด่านนี้จะค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับมาลองดูแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว skill ติดนะครับเรียบร้อยครับบอสหายไปเลือดหายเยอะเหมือนกันนะ เพราะด่านนี้ก็ยังคงโหดอยู่นะครับ ผมจะสู้ไหวหรือเปล่าไม่รู้เลยนะเพราะผมไม่มีตัวชนนะครับ คือตัวชนมันต้องปล่อยออกมาต่อเนื่องนะ งั้นศัตรูมันจะถลำลึกมาได้แล้วพวกนี้ก็วิ่งไวมากๆด้วยนะนี่ครับ skill ติดแล้วนะเรียบร้อยไปนะ skill ติดนะครับ นี่ครับโดนไปหมดนะครับ สังเกตตัวสีเขียวนี้ล้มเลยนะเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวยิงไกลๆนะ นี่ครับหายหมด skill ติดนะครับเลือดบอสก็หายนะ ใกล้ตายตายเลยนะบอส เดี๋ยวเราจะมาเล่นในด่าน stage พิเศษกันดูนะ mage Q6 ผมเล่นไปหมดแล้วนะครับ เล่นได้นะ ลืมไปนะว่าจะมารีวิวนะ รีบเล่นไปก่อนนะครับ แต่จริงๆนะครับจุนโกะนะครับตีป้อม mage Q6 นี้ตีได้ไปครึ่งหลอดเลยนะครับของป้อมส้มนะครับเพราะเลือกป้อมส้มพวกนี้นะครับเยอะมากๆนะครับ แต่มันตีทีนึงไปได้ครึ่งหลอดนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแต่อย่างว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามันจะคูณ2ด้วยนะก็เลยจะโหดเป็นพิเศษนะเดี๋ยวเราจะมาเล่น mage Q5 กันแต่ผ่านได้แบบไม่ต้องใช้ item เลยก็ว่าได้นะใช้แค่ item โล่เปิดเกมแค่นั้นนะ นี่ครับตีทีเดียวแตกนะป้อม ถ้าจุนโกะใช้ skill ปุ๊บก็หายหมดทั้ง map นะ เพราะเลือดพวกนี้ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะ ใน Q5 แล้วเรียบร้อยไป ก็น่าจะรีวิวมาพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมาสรุปกันสำหรับ Super Skater JUNKO นี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่โหดนะ แต่ผมเสียดายนะว่ามันไม่ยอมเป็นทำเป็นสาย splash นะครับ เพราะแบบการโจมตีปกติของมันเนี่ยเป็นแบบพวกเอ็ดเวิร์ดหรือว่าหนอนไถอะไรประมาณนั้นนะครับ มันโจมตีเหมือนกันมากๆนะครับ ก็คือต้องพุ่งตัวเข้าไปชนศัตรูนะ แต่มันทำเป็นสายโจมตีซะได้นะ เสียดายนะจุดนี้ ถ้าเป็นสาย splash จะโหดกว่านี้มากๆนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำก่อนนะว่าตัวนี้จะให้แบบอัพเป็น8ดาวดีหรือเปล่านะ ว่าแบบควรที่จะใช้กบแดง7ดาวอัพดีหรือเปล่า มันต้องอยู่ที่การเล่นของเพื่อนๆด้วยนะว่าจะแบบเล่นแบบไหนนะ เพราะตัวเนี้ยมันเน้นที่จะฆ่ามอนอย่างเดียวซะมากกว่านะครับ แบบไม่ได้เน้นในการเล่นเกมไวหรือว่าการอัดป้อมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นแบบ ค่อยๆแบบตีไปเรื่อยๆนะแบบฆ่ามอนไปเรื่อยๆหรือว่าฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆนะครับพูดง่ายๆคือแบบเล่นเกมยื้อได้ดีมากๆครับสำหรับตัวจุนโกะตัวนี้นะครับเพราะสามารถฆ่า Ranger หรือว่าฆ่าศัตรูได้เป็นอย่างดี แต่ตัวนี้มันไม่เหมาะสำหรับการเอามาอัพป้อมนะครับเพราะมันตีแค่ตัวเดียว นะแต่ถ้ายังไม่มีตัวที่แบบทำ damage ศัตรูมากๆนะครับอย่างพวกเรทลอสบาร์เอยอะไรเอยครับก็อัพไปเถอะครับ ไอ้นี่ด้วยครับเดือนตุลาคมจะมีกิจกรรมที่จะอัพให้เป็น master ครับ7ดาวก็จะได้กบแดงคืนมา1ตัวก็คุ้มนะแต่ทางนี้ครับต้องมาดูว่าเพื่อนๆแบบมีแร่ พอที่เรียกตัวนี้ออกมาหรือเปล่าด้วยนะครับ เพราะมันใช้แร่เยอะมากๆใช้แร่ถึงจัง 7,000 แต่ถ้าหักสมบัติไปแล้วก็เหลือประมาณ 6,000 อ่ะผมขอให้คะแนนตัวนี้แล้วกันนะครับผมขอให้คะแนนตัวนี้ที่ 9.5 คะแนนครับ ขอให้เท่ากับตัวCommander Moon นะทั้งนี้ครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ก็คือแบบผมว่ามันยังเป็นตัวที่ดีครับ แต่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะ ถ้ามันดีกว่านี้ก็คือจะต้องเป็นสาย splash ครับนะแต่ถ้าเป็นสายโจมตีได้ครับ ต้องไปยืนอยู่แถวเรทลอสบาร์ครับ หรือว่ายืนอยู่แถวไอรอนมูนนะครับ เพื่อที่จะให้โดน skill ของในตัวคนนี่อ่างอาบน้ำถึงจะดีกว่านี้นะครับ เพราะตอนนี้รู้สึกว่ามันจะยืนใกล้ไปนะครับอ่ะมาดูข้อดีกันนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ stat ของมันนั่นเองครับ HP เยอะ Attack เยอะ และข้อดีข้อครับ skill ของมันครับโจมตีศัตรูทั้งหมดใน map โหดมากๆครับ ทีเดียวคือตายแน่ๆ Attack คูณ 10 นี้เป็นอะไรที่แบบแรงมากๆครับ ก็คือตอนนี้ครับไม่มีตัวใดรอดมันได้ครับแม้แต่มง Super Master เองก็ไม่รอดครับเวล120 เองนะแล้วถ้าอัพเป็นสุดๆเนี่ย Super Master ครับโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงครับโหดกว่านี้อีกหลายเท่าตัวเลยนะฮะข้อดีก็น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับมาส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียผมว่าน่าจะที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับก็คือ ถ้าเป็นสายโจมตีเนี่ยมันน่าจะอยู่เถิบมาอีกหน่อยครับก็คือไปอยู่ช่วงไอรอนมูนนะหรือว่าถ้าเป็นสาย splash ก็ไม่ต้องเถิบครับแค่เปลี่ยนเป็นสาย splash จะดีกว่านี้มากๆครับเพราะมันจะสามารถอัดป้อมได้ไปในตัวครับแต่นี่ตีเดี่ยวครับก็คืออัดป้อมไม่ได้นะก็หวังว่าตัดสินใจกันได้ครับ ตัวนี้ก็ดีอยู่เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งนะโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับพบเจอกันใหม่ครับในวิดีโอครั้งหน้าครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย